การลงทุนในโลกของคริปโตเคอเรนซีนั้นรวยจริงหรือเห็นมีข่าวมากมายว่ามีเศรษฐีเกิดใหม่จากการลงทุนเหรียญคริปโตมากมาย แน่นอนมันเป็นเรื่องจริง และในทางกลับกันมันก็มีคนถังแตกเพราะการลงทุนรูปแบบนี้เช่นกัน เพราะโลกของคริปโตเคอเรนซีมันมีความผันผวนสูงมาก หากลงทุนด้วยความไม่รู้ก็อาจจะได้กำไรหรือขาดทุนแบบคาดไม่ถึง อย่างเช่นในกรณีล่าสุดเหรียญ Squid Game เหรียญที่อิงกระแสจากหนังดังที่ราคาสูงมากถึง สามแสนหนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่วัน คิดดูสิ สมมติคุณซื้อเหรียญนี้ในราคา หนึ่งพัน บาท ภายในระยะเวลาอันสั้น คุณจะมีทรัพย์สินสูงถึง สามร้อยสิบ ล้านบาท พระเจ้าช่วย มันฟังดูดีมาก ฟังดูผู้ลงทุนควรจะเป็นเศรษฐี แต่ฝันร้ายก็ตามมาถล่มฝันหวาน เมื่อผู้สร้างเหรียญเชิดเงินจากนักลงทุนด้วยการเทขายเหรียญทั้งหมดออกเป็นเงินสดกว่า สองล้านหนึ่งแสนดอลลาร์ หรือประมาณ หกร้อย กว่าล้านบาท จากเหรียญที่มีมูลค่า หนึ่งแสน บาท หล่นลงมาเหลือศูนย์ ภายในระยะเวลาไม่กี่วินาที ดังนั้นการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีจะต้องมีความรู้และควบคุมความโลภของตัวเองในการลงทุนเป็นอย่างสูง เมื่อเราพูดถึงการลงทุนที่เสี่ยงสุดขั้วแล้ว มันจะมีไหมการลงทุนในโลกคริปโตที่มีความเสี่ยงน้อย และได้รับผลตอบแทนแบบการันตี แน่นอนทุกอย่างบนโลกนี้ย่อมมีสองด้าน ดังนั้นคำตอบคือมีครับ ตอนเริ่มต้นศึกษาผมได้จ่ายค่าครู หนึ่งแสน บาทด้วยการลงทุนในเหรียญ Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ที ซึ่งเป็นเหรียญที่ราคาไม่ผันผวนมากนัก เพราะมูลค่าของเหรียญจะผูกติดอยู่กับค่าเงิน ยู เอส ดี ค่าเงิน ยู เอส ดี เท่าไหร่ ราคาเหรียญก็เท่านั้น ไม่เหมือน Bitcoin ที่ราคาขึ้นลงตามความต้องการของตลาด ผมเริ่มลงทุนในแอป Binance ซึ่งในแอปจะมีหัวข้อ Earn หรือว่าการสร้างรายได้มากมาย มีตั้งแต่ผลตอบแทนต่ำ รับประกันเงินต้น จนถึงผลตอบแทนสูง ไม่รับประกันเงินต้น ผมเลือกเอาเหรียญ ยู เอส ดี ที มูลค่า หนึ่งแสน บาท ไปลงทุนในหัวข้อ Saving หากพูดได้ชัดมันคือการฝากเงินในธนาคารกินดอกเบี้ยนั่นแหละ โดยผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ที่มันดีกว่าธนาคารคือดอกเบี้ยจ่ายเป็นรายวันไม่ใช่รายปี และเมื่อผมกดฝากเงินด้วยเงินต้น หนึ่งแสน บาท ผลลัพธ์ที่ผมได้คือผมได้รับ Passive Income วันละ สาม บาท ฮะ รวยไหมล่ะ ผมว่าคงไม่ ต่อให้ผมมีเงินต้น สิบ ล้าน ผมก็จะได้ดอกเบี้ยวันละ สามร้อย บาทเท่านั้น ซื้อกองทุนรวมดัชนีในประเทศไทยแล้วทิ้งไว้เฉยๆ ยังได้ผลตอบแทนดีกว่า ยกเว้นตอนตลาดเกิดตกต่ำ อันนี้การฝากเหรียญกินดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้ผลตอบแทนดีกว่า แต่หากเปรียบเทียบกับการฝากเงินในธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยราวๆ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าการฝากเงินในโลกคริปโตเคอเรนซีให้ผลตอบแทนสูงกว่าเกินเท่าตัว ถึงอย่างนั้นโลกของคริปโตก็มีความเสี่ยงมากกว่าการฝากเงินในธนาคาร เพราะเนื่องจากไม่มีตัวกลางเข้ามาช่วย หากคุณถูกแฮ็กโอนเงินผิด ทำเหรียญสูญหายด้วยความไม่รู้ หรือแอปที่คุณลงทุนเกิดปิดตัวไป ก็ย่อมไม่มีใครสามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้ เพราะโลกของคริปโตเคอเรนซีที่ไม่มีตัวกลาง คือโลกที่ทุกคนต้องดูแลกระเป๋าเงินของตัวเอง ผิดกับธนาคารที่จะให้ความช่วยเหลือคุณทั้งการตรวจสอบ ทวงคืน และปกป้องเงินของคุณ